สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับกับคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พบกันกับคุณครูมิ้น คุณครูรุ่งไพลินมาลิทอง อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกที่มีผลบวกไม่เกิน เก้า นะคะ ค่ะ ครั้งที่แล้วนั้นคุณครูสอนในเรื่องการเขียนประโยคสัญลักษณ์ในเรื่องของการบวกไปแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนในเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเพิ่มเติมนะคะ อ่า ก่อนอื่นที่คุณครูจะสอนเลย ทำไมเราจะต้องเรียนโจทย์ปัญหาในชีวิตจริงนักเรียนเคยไหมคะที่ว่าไปช่วยคุณพ่อคุณแม่จ่ายตลาดในช่วงที่ว่าเออสถานการณ์โควิดยังไม่รุนแรงนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าตามชีวิตประจำวันเราเนี่ยไม่ได้มีโจทย์เลขแค่การตั้งบวกการตั้งลบเฉยๆ แต่ว่ายังมีโจทย์ให้เราได้คิดในเรื่องของรูปแบบเป็นประโยคสัญลักษณ์มาอีกอย่างเช่นนะคะ คุณคุณแม่ซื้อส้มนะคะ สามสิบ บาท และก็ซื้อผลไม้อย่างเช่นสับปะรดอีก ห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะเป็นการที่นักเรียนจะต้องแก้ปัญหาแล้วว่าคุณแม่นั้นซื้ออะไรจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งการบอกเป็นรูปแบบประโยคนี้ค่ะ เราจะเรียกว่าเป็นโจทย์ปัญหานะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันแก้โจทย์ปัญหา แต่นักเรียนแค่ป .หนึ่ง เดี๋ยวคุณครูให้แก้โจทย์ปัญหาง่ายๆก่อนนะคะ มาเลยค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่า ในข้อที่หนึ่งนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้นักเรียนช่วยคุณครูอ่านโจทย์พร้อมๆกันนะคะ ชาลีมีขนมห้าชิ้น ซื้อเพิ่มอีกสามชิ้น ชาลีมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะอ่าคน คนในในประโยคสัญลักษณ์นี้ หรือเราจะเรียกว่าเป็นตัวละครหลักเลย ก็คือใครคะนักเรียน ค่ะ คือชาลีนั่นเอง ชาลีไปทำอะไรคะ ก่อนอื่นเราจะต้องเจาะตอบโจทย์ปัญหา เราจะต้องมีความคิดก่อนว่ามีใครทำอะไรนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะคล้ายๆเชื่อมโยงกับวิชาภาษาไทยเลย ก่อนที่เราจะคิดได้เราต้องอ่านจับใจความประโยคให้ได้ก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไรและโจทย์ถามอะไรเรามาค่ะ อ่าอันดับแรกเลย ก็ใครก็ตอบคุณครูได้ยังคะว่าคือใครเอ่ย ค่ะ นั่นคือชาลีนั่นเอง ชาลีมีขนมกี่ชิ้นคะนักเรียน ห้าชิ้น และโจทย์ให้อะไรเพิ่มเติมมาอีกคะ ชาลีนั้นซื้อเพิ่มอีกสามชิ้น และโจทย์ถามอะไรคะนักเรียน ถามว่าชาลีมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้น อ่ะ อันนี้นะคะก็จะต้องดูอันแรกก่อนเลย ก็คือขนมชิ้นแรกที่มี กลุ่มแรกที่มีคือห้าชิ้น แทนด้วยแท่งบาร์นะคะ ก็คือ เออ แท่งสี่เหลี่ยมที่แสดงจำนวนนะคะ ตรงแท่งแรกที่คุณครูระบายสีทึบๆนี้ เดี๋ยวคุณครูจะเปลี่ยนใหม่เป็น เป็นสีอื่นนะคะ จะใช้เป็นสีเหลือง ตรงส่วนนี้ที่คุณครูขีดสีเหลืองนี้นะคะ จะแทนด้วยจำนวนของขนมห้าชิ้น ซึ่งซื้อเพิ่มมาอีกสามชิ้นก็เป็นจำนวนที่ยังน้อยกว่าห้าชิ้น แท่งบาร์สีน้ำเงินนี้ที่คุณครูกำลังระบายสีนั้นนะคะ ก็แทนขนมสามชิ้นที่มีจำนวนที่น้อยกว่านั่นเองค่ะ ค่ะ ระบายไม่หมดนะคะ แต่ว่าประเด็นสำคัญนี้ก็คือ เรานำมาทำอะไรกันคะนักเรียน ดำเนินการทางคณิตศาสตร์อย่างไร บวก ลบ หรือคูณหรือหาร เราก็จะต้องดูก่อนนะคะว่า การที่ได้ได้ได้จำนวนเพิ่มมา แสดงว่าเรามีเพิ่มขึ้น เราก็ต้องนำมาบวกกันนะคะ อ่ะ เราก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ห้า บวก สาม เท่ากับ สี่เหลี่ยม อ่า นะคะ นักเรียนการบวกก็คือจะต้องนำห้าไว้ในใจ แล้วก็นับต่ออีกสาม ห้า แล้วอะไรคะนักเรียน หก เจ็ด แปด อ่า ก็จะได้แปดชิ้นนะคะ แสดงว่าข้อนี้เห็นไหมคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ข้อนี้เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ง่ายๆ โดยใช้เครื่องหมายการบวก แทนการดำเนินการการบวก และก็มีเครื่องหมายเท่ากับ และเขียนตอบด้วยจำนวน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะในข้อที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อมากันเลยดีกว่าค่ะ
เออ
ค่ะโจทย์ตัวอย่างในข้อที่สองนะคะ อ่ะเดี๋ยวนักเรียนช่วยคุณครูอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ต้นกินชมพู่ไปสี่ผล ยังมีชมพู่เหลืออยู่สองผล เดิมต้นมีชมพู่กี่ผล อ่า โจทย์ปัญหาข้อนี้ก่อนอื่นที่เราจะวิเคราะห์ว่าเราจะต้องนำไปบวกไปลบไปคูณไปหาร เราอ่านแล้วเดี๋ยวตอบคำถามคุณครูไปทีละข้อนะคะ คนในในโจทย์ปัญหานี้นะคะ ตัวละครหลักเราชื่อว่าอะไรคะนักเรียน ชื่อว่าต้น ต้นต้นต้นนี้ไม่ใช่ต้นไม้นะคะ ไม่ใช่ต้นชมพู่ แต่ต้นที่เป็นโคนนะคะอ่ะกินกินชมพู่ ชมพู่นี้เป็นผล ต้นกินชมพู่ไปแล้วกี่ผลคะนักเรียน อ่ะกินไปแล้วสี่ผล สมมุติเรามีจานอ่ะจานนะคะ จานหนึ่งใบและมี ผลชมพู่ นะคะนักเรียน ผลชมพู่ ผลชมพู่นั้นจะคล้ายกับจมูกใช่ไหมคะ มีทั้งหมด ถ้าเกิดนักเรียนวาดให้สังเกตว่ามันจะเสียเวลา แล้วมีวิธีไหนที่จะลดระยะเวลาในการคิดของเราและทำให้เราทำโจทย์ปัญหาได้ถูกต้องไหมคะ อ่ะใช่แล้วครูสอนไปแล้วนะคะ คือการวาดแท่งบาร์แทนจำนวนนั่นเอง เราก็ลบเราไม่จำเป็นต้องมานั่งวาดชมพู่แล้วก็นั่งบวกชมพู่ไปทีละผล เราสามารถใช้ขีดนี้ค่ะ สีน้ำเงินนี้แทนชมพู่สี่ผลที่เราทานไปแล้วนะคะ และอีกสองผลนะคะ ครูจะให้แทนด้วยสีแดงนี้ คือชมพู่ที่ยังเหลืออยู่นะคะ แต่โจทย์ถามว่าเดิม ต้นมีชมพู่กี่ผลแสดงว่า แสดงว่าเดิมทีก็รวมผลที่ทำไมคะ เราจะต้องนำมารวมผลที่ต้นกินไปแล้วใช่ไหมคะอ่าเราถึงจะได้จำนวนชมพู่ทั้งหมดที่เคยมีอยู่นะคะ เราก็ นำสี่ผลมาทำไมคะนักเรียน นำสี่ผลมารวมกับสองผลนะคะ เราจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สี่บวกสองเท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ สี่บวกสองเท่ากับสี่เหลี่ยมที่คุณครูขีดเส้นใต้อยู่นะคะอ่าแล้วนักเรียนก็ช่วยคุณครูหาผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยค่ะ การบวกนะคะ ถ้าใครยังไม่คล่องต้องทำก่อนที่คุณครูจะเฉลยนะคะ ไม่อย่างนั้นนักเรียนจะคิดเองไม่ได้ อ่ะระหว่างนี้คุณครูให้นักเรียนลองคิดดูก่อนนะคะ อ่ะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะได้คำตอบหรือยังคะนักเรียน อ่ะได้แล้วเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าตรงกับคำตอบของคุณครูหรือไม่นะคะ อ่ะหลักการเราเลยเราจะไม่ใช้วิธีการ เราจะต้องใช้วิธีการบวกเลขในใจ เราจะไม่ใช้ วิธีการค่อยๆ ค่อยๆขีด ค่อยๆวาดไปทีละเลขนะคะะโดยการนำเลขสี่ไว้ในใจก่อน แล้วก็บวกมาอีกสองก็คือสี่ละห้า หกนะคะ รวมแล้วได้เดิมทีต้นมี ชมพู่กี่ผลคะนักเรียน ค่ะถูกต้องค่ะมีด้วยกันอยู่หกผล อ่ามาถึงขั้นตอนนี้นะคะ จากตัวอย่างที่คุณครูยกไปแล้ว นักเรียนคงจะสามารถทำนะคะ แบบฝึกหัดได้แล้ว โดยแบบฝึกหัดก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ โดยการเปลี่ยนโจทย์ปัญหาที่หลากหลาย ซึ่งในชีวิตจริงนักเรียนก็จะต้องเจอโจทย์คณิตศาสตร์ที่หลากหลายเช่นเดียวกันค่ะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะมอบหมาย แบบฝึกทบทวนให้นักเรียนได้ลองทำนะคะ จะได้ทำด้วยตัวเองได้ค่ะ ค่ะนักเรียนเปิดไปแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ค่ะ แล้วก็ครูก็จะมีงานให้นักเรียนทำสองข้อด้วยกันนะคะ ซึ่งสองข้อแรกนั้นครูก็ได้ทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูไปแล้วนะคะ จะเห็นว่า โจทย์ปัญหาในเรื่องของโจทย์ปัญหาเนี่ยเป็นสิ่งที่นักเรียนจะสามารถเจอได้ก็จะคล้ายๆกับการตั้งเลขบวกหรือโจทย์สัญลักษณ์ที่ให้แสดงให้แก้ปัญหาโดยการบวกการลบการคูณการหารแต่เปลี่ยนเป็นโจทย์ที่มีความเกี่ยวข้องรอบตัวเป็นจำนวนที่นักเรียนสามารถเจอได้ในชีวิตจริงอ่าซึ่งนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเลยก็จะฝึกให้นักเรียนได้เก่งคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันใช้ใช้คณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน เรื่อยๆนะคะ นักเรียนก็จะต้องมีการแก้ปัญหาเรื่อยไป วันนี้เอาแค่การบวกก่อนนะคะ เดี๋ยวคาบต่อไปคุณครูจะมาสอนในเนื้อหาต่อต่อไปค่ะ ค่ะวันนี้คาบเรียนคณิตศาสตร์คุณครูมินก็ขอสวัสดีค่ะ